ครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศนะครับ ผมอาจารย์สุรินทร์โรจนฉัตรพงศ์ วันนี้ได้มาสวนนะครับเฮียเอนะครับเฮียเอแล้วก็ท่านข่าวป้ายแดงนะครับคุณจักรพันธ์บางวัฒนสุวรรณว่าที่ท่านข่าวนะครับน้องเอนะครับแล้วก็น้องน็อกนะครับ ผมอยากสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะครับว่าเฮียเอนะครับใครมาแนะนำให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้ครับ
ก็
อ๋อน้องเอ
เอ
น้องเอนะครับแล้วก็ฉีดพ่นไปลูกทุเรียนที่โตๆแบบนี้ฉีดพ่นไปกี่รอบแล้วนะครับ
สี่รอบครับ
เอา4 รอบนะครับรอบแรกๆที่ฉีดเนี่ยเราใช้อัตราเท่าไหร่ครับ
ใช้เอซองเนี่ย10ช้อน
10 ช้อนแล้วก็แบบ
ก็ไอ้นี่สอง
สองฝานะครับแล้วก็มารอบหลังๆก็เพิ่มแบบซองเป็นเท่าไหร่ครับ
เพิ่ม15
15 ช้อน
ครับ
นะครับ15 ช้อนคือ15 ช้อนนี้นะครับ15 ช้อนพูนๆนะครับแล้วก็นี่สองฝาเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ผมมาเมื่อเดือนที่แล้วลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับนี่ลูกโตหมดแล้วตอนนี้มีกี่ลูกได้ครับ
135
135อายุทุเรียนกี่ปีได้ครับ
นี่มัน12 ปีแล้ว
12 ปีนะครับถือว่าไว้เยอะนะถือว่าไว้เยอะแต่ถ้าหากว่าเราดู แล้วทรงมันได้ขนาดทรงเกรดอะไรได้ครับ เกรด AB คุณเจ้าพันธุ์ดูทรงแล้วได้เกรดอะไรได้
AB ครับ
เกรด AB ใช่ไหมน้องเอเกรด AB ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทั้งแปลงนะที่ใช้ไปนะครับ ก็ผมถามความรู้สึก เฮียเอสักนิดหนึ่งว่ามีความรู้สึกอย่างไงที่ได้ใช้คู่นี้ไปนะครับ
ก็ดีครับ